เออ ไอหมอนี่ อืม ต้นแบบที่ใกล้เคียง อ่า เริ่มจากต้นแบบที่ใกล้เคียงก่อน เฮ้ย หัวหน้าขึ้นเงินเดือน เฮ้ย โอ้โห หัวหน้าหักเงินเดือน โอ้โห พระเจ้าช่วย รถคันน้อยๆ โอ้ ข้างในรถมีอะไรไหม เออ เป็นรถที่ใช้กระจกเขาสะท้อนกับพื้นนะครับ แล้วก็เป็นรถกลวงๆอยู่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กดตรงไหนนะ กดอันนี้ อ๋อ กดที่ตัวของมันเลย แล้วก็ลากวางอย่างนี้ โอ้โห ว้าว สักครู่นะครับ สักครู่ สวัสดีครับ ผมผมนาย Warnew Nickoto_DAGA และตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า อินโซย นะครับ หรือว่า อินโซย นะ ไม่รู้จะอ่านแบบไหนนะ ผมก็เอามันทั้งคู่แล้วกันนะ อินโซย อินโซย สักอย่างนะครับผมนะ ตอนนี้เกมนะครับยังเปิดให้เล่นแบบ Demo อยู่นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของ Creative Studio นะครับ ตัวเกมตอนนี้ยังเปิดเป็น Demo อยู่ แล้วก็จะเล่น ซื้อ ซื้อเล่นได้จริงๆก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เกมนี้นะครับ ว่ากันว่าให้อารมณ์เหมือนซิมนะครับ ซิมที่เป็นเหมือนออกแนวเกาหลีหน่อยนะ อ่า ท่านบอกว่าจะกลายเป็นโอปป้าหรือเปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอเค นะ มันก็ยอมรับไปให้หมด Agree to start อ๋อ มันต้องยอมรับอยู่แล้ว <laughs> ไปไปไป โอ้โห ภาพ อ่ะ เดี๋ยวมาดู setting กันก่อนนะครับ setting ตอนนี้ frame rate นะอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะครับ นะ ผมยังไม่ได้เปิดโปรแกรมในการใช้ ตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ผมจะลองเปิดโปรแกรมดูก่อนนะ เอามาอย่างโอเคมาแล้วโอเค นะครับโอ้โห เกมนี้ใน setting นะครับใช้โปรแกรม เอ่ออันนี้ผมใช้โปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับตอนนี้ก็ frame rate เหมือนจะถูกล็อกไว้อยู่นะครับว่าให้อยู่ที่หกสิบเฟรมนะครับนี่ไง Maximum เอฟ พี เอส อยู่ที่หกสิบนะครับ ถ้าเกิด เราไม่ตั้งค่า ไม่จำกัดล่ะ อ่ะลองดูก่อนนะครับ Setting อย่างอื่นยังไม่ได้ดูนะครับ อ่า Windows Rate Full Screen ก็แปลว่าตั้งค่าเป็น จอแบบ Full Screen นะครับตอนนี้ Scale หนึ่งร้อย โอเค Dynamic Resolution ปิดไว้อยู่นะครับ ดี แอล เอ Super Resolution เฮ้ย Turn off อยู่เหรอ โอเค งั้นตอนนี้ Turn off อยู่นะยังไม่ได้เปิดนะครับ มีทั้ง Frame Gen ด้วยยังไม่ได้เปิด Super Resolution ยังไม่ได้เปิดโอเคถ้าเปิดจะขนาดไหน นะ Ray Tracing on อยู่อู้โอเค Motion Blur off อยู่ นะ Depth of Field ก็ปิดอยู่ ว้าว โอเค ตอนนี้แค่เปลี่ยนจากล็อก frame rate นะครับเป็นไม่ต้องล็อกแล้วอ่ะลองดูซิจะเป็นยังไง คุณต้องการจะ apply ใช่ไหม ใช่แล้ว ในหน้าเมนูตอนนี้นะครับอยู่ประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่นะครับไม่ได้เปิด frame gen อ่ะ อืม กินแรมไปประมาณสิบสามกิกกว่าๆนะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์นะครับส่วนการ์ดจอทำงานเต็มที่ของมันอยู่นะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เมมการ์ดจอนี่ โอ้ใช้ใช้เต็มที่เลยเนี่ย ทีนี้โอเคมา ถ้าเราเปิด Frame Gen Turn on Super Resolution Balance ด้วยกัน อ่า โอ้โหน่าจะตึงอยู่นะเนี่ย Motion Blur Off อยู่ใช่ไหมโอเค Ray Tracing On โอ้นี่ไง <coughs> ตั้งที่ Ultra เหรอ โอ้ Ultra หมดเลย เหรอ Auto Select ได้ด้วย อ่ะเอาแบบนี้ก่อนลองดูก่อนนะครับ Super Resolution Bull อ่า Balance อ่า Frame Gen On อ่ะลองดูสิ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไง แปดสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมเมื่อกี้มีหนึ่งร้อยสิบสองเฟรมเก้าสิบ ร้อยโอ้ นี่ เฮ้ย น่าใช้ได้นี่ ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ให้เราไปหัวข้อ Build Studio นะ เหมือนจะเป็นการสร้างบ้าน จัดแต่งตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Character ก็จะเป็นตัวละครนะ คือถ้าแปลตรงตัวนะก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูกันนะ สร้างตัวละครเลย โอ้ อืม โอ้ มีให้เลือกแบบนี้ด้วย โอ้โห เป็นเด็กไหม เออ หรือเป็นวัยรุ่นไหม เป็นวัยทำงานไหม เป็นผู้ใหญ่แล้ว เออ เป็นวัยกลางคนด้วย แล้วก็มีอายุแล้ว ไหนเด็กๆ โอ้โห เด็กๆ อันนี้คลิกขวานะ หมุน หมุนตัวละครซูมเข้าซูมออก อ่า คลิกซ้ายเป็นลาก อืม อ่า นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับ เออ อันนี้ก็วัยรุ่นไปอีก อ่า เริ่มเป็นผู้ใหญ่ อันนี้วัยทำงาน เอ๊ะ ดู ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แล้ววัยกลางคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เขาเริ่มมีความเหี่ยวย่นบนใบหน้า โอ้ ใช่ มองไกลๆเหมือน เหมือนไม่มีอะไร แต่เขาเริ่มมีรอยเหี่ยว รอยย่น นี่วัยกลางคนเริ่มเหี่ยวเริ่มย่น อันนี้ โอ้ ชัดเจนมาก โอ้ การยืนก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปด้วย โอ้ นี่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  ตอนเป็นเด็กเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่า นี่เริ่ม เริ่มโตขึ้น อืม พอแก่ปุ๊บ อ้าว ออฟฟิศซินโดรมเอ่ย เอ่อ ปวดหลังเอ่ย อะไรเอ่ย คือมาหมดนะ โอ้โห อ่ะ ถ้าประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะ นะ นะครับ ไหนผู้หญิงเป็นไงผู้หญิง โอ้ นี่ อืม โอ้ หกช่วงอายุนะครับ น่าสนใจนะ เกมนี้มีให้เลือกหกช่วงอายุเลย เออ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนกางเกงได้ไหม ไหนเสื้อผ้ามีกางเกง นี่ โอ้โห อ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน เอาหน้าตาก่อน อ๋อ นี่คือแบบที่เขามีให้นะครับ เป็นต้นแบบ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเลือกปุ๊บเนี่ย จากรูปแบบปัจจุบันที่เราเห็นอยู่เนี่ย จะถูกทับไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากด Apply ก็คือมาเลย ใช่ไหม เออ นะครับ Save and Apply Change เนี่ยนะ เรา Apply เฉยๆดิ นี่ไงมาแล้ว นี่ โอ้โห ไอ้หนุ่ม นี่ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแว่น ไอ้หนุ่มหมวกไหมพรม โอ้โห ไอ้หนุ่มเสื้อบาส อือหือ มีรอยสักด้วย โอ้โห เออ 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 โอ้โห น่าจะเป็นช่วง กลาง กลางคนป่ะ ช่วงนี้ ได้เนี่ย ลง ลงพุงด้วย โอ้โห นะครับ โอ้ มีแบบอื่นด้วย อ๋อ เราเลือกได้หลายแบบ โอ้โห นี่ นึกถึงใครนะ จอห์นเลนนอนนะ <laughs> เออ เอา นักดนตรี นักร้องเอาเข้าไปนะครับ โอ้โห อือหือ ดูเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆ หาต้นแบบที่ใกล้เคียงกับตัวผมมากที่สุดนะครับ อืม เออ ไอ้หมอนี่ อืม ต้นแบบที่ใกล้เคียง อ่า เริ่มจากต้นแบบที่ใกล้เคียงก่อน โอ้โห หน้า โอ้ เอาทรง ทรงผมก่อน ทรงผมเนี่ย อือหือ ว้าว ผมว่าเพลินละอันนี้ เออ ใครชอบแต่งตัวนะครับ อยู่ยาว นี่เปลี่ยนสี โอ้โห ไฮไลท์ดำ เฮ้ย เมื่อกี้นี้เจ๋งเว้ย เออ อ๋อ โทนไฮไลท์อยู่นี่ base สี ถ้า base เป็นสีดำ ไฮไลท์เป็นสีน้ำตาล โอ้โห ไม่ ใช้ได้ ใช้ได้ อืม ประมาณไหนดีประมาณนี้มันเออนี่โอ้โห อื้อหือ ไอ้หนุ่มคนนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ต้องกดดีๆนะปุ่มมันเยอะ แบบผมสั้นก็มีด้วยเออ ผมผมยาวก็มี เติมหนวดไหม ไม่ต้องมั้งเออช่วงนี้กำลังดีเออประมาณนี้นะ สีผิวก็ ก็ใกล้เคียงนะอันนี้ใกล้เคียงอยู่นะ สีหน้าท่าทาง เออ จริงๆไอ้หมอนี่ก็ได้เลยเนี่ย แต่ลูกตาอืม เออแต่ผมไม่ได้ทำผมสีเขียวนะนี่คือ เป็นสีที่คิดอยู่ในใจถ้าเกิดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะจะทำสีผมแบบนี้นะครับ เออ ไม่รู้เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย โอเคน่าจะดีขึ้น <coughs> ตอนแรกมันดัง <laughs> โอเค สมมติเรารีบๆด้วยกันอ่ะ นี่แหละชุดนี้แหละนะครับ เซตตัวละครแบบนี้เลยอ่า เดี๋ยวนะ มี photo mode เหรอ อ๋อ อย่างนี้เลย เฮ้ย ยิ้มยิ้มเล็กน้อยนี่ หน้าปกติ เฮ้ยรายละเอียดการยิ้มนะ สังเกตว่า แววตาเขา แล้วก็คิ้วจะมีการแบบขยับนิดนึงด้วย เออเนี่ย หน้าแบบยกขึ้นนิดนึง นี่หัวเราะ <laughs> หัวเราะนะเออนี่ เศร้าเศร้าเศร้า เฮ้ยอันนี้โอ้โหเฮ้ย เซอร์ไพรส์ หัวหน้าขึ้นเงินเดือนเฮ้ยโอ้โห มีโบนัสโอ้โห หัวหน้าหักเงินเดือนโอ้โหพระเจ้าช่วยหัวหน้าให้เงินเดือนอู้เพิ่มเงินเดือนอู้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  อันนี้มีประชุม <laughs> มีประชุม อืมประชุมอีกแล้ว อันอันนี้โดนโดนโบยงานเอ้ยอะไรเนี่ย งานนี้ผมไม่เคยทำยัดงานใส่ผมได้ไงใจเย็นนะเออ อันนี้แบบขำๆ <laughs> เฮฮาปาร์ตี้ อันนี้ แม่ เราเรารู้กันนะ วิงวิงเออนะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นสีหน้าที่ผมไม่เคยทำได้อย่างเงี้ยนะ เออนะ อืมอืมอืม นี่อะไรอะ Facial Capture เฮ้ย โปรดเช็คว่า Wi-Fi เฮ้ย สแกน คิว อาร์ Code เฮ้ย iOS only เอาละ ผมมี iPhone ซะด้วยสิ เดี๋ยวนะ ยังไงเอ่ย โอ้ นี่ครับ นี่นี่ พอสแกนแล้วนะ มันจะไปที่แอปที่มีชื่อว่า Light Link Face นะครับ โอ้ ไหนลองหน่อยสิ โอ้ ไม่ได้ เพราะเวอร์ชั่นผมต่ำเกินไป โอ้ โอเค แม่น่าเสียดาย ไม่งั้นก็จะมีการ capture ใบหน้าของผมไปด้วยนะเนี่ย โอ้โห ว้าวว้าว อุ้ยเกมนี้ อนาคตต้องเอ่อ อัปเดตมือถือ เพื่อมา capture ใบหน้า <laughs> เออ back ก่อน back ก่อน โอเค เออ ไอหมอนี่ไปเลยก็ได้นะ โอเคเลย complete save เลยไหม save เลย โอ้ นี่ครับ อุ๊ย อันนี้กดกดตรงจอมันขึ้น เป็นเว็บ อ๋อ โอ้ย โอเค มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้เมาส์ไปกดตรงจอนะครับ ขึ้นเป็นเว็บ <laughs> โอเค เอาสร้างตัวละคร building ไหนลองดู building เป็นยังไง โอ้ customer support โอเค โอ้โอเคครับ มาในรูปแบบ Build Studio ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮ้ย มันลื่นดีเพราะว่าอะไร เปิด frame gen ไว้นะครับ <coughs> โอ้ นี่ไง นี่คือบ้านตัวอย่าง โอ้ โชว์อวออ๋อ เปิดปิดกำแพง อันนี้เหมือน โอ้โห เหมือนซิมเลยนะเนี่ย ทั้งนั้น เออ ชัดเจนครับ อ๋อ นี่ ดับเบิลยู เอส ดี เออ ขยับซ้ายขวา ดูหน้าหลัง โอ้ เออ อ่ะ แล้วเราลองไปที่ตัวละครเราได้ไหมเนี่ย Building โห นี่ครับกำแพง สามเมตร สามจุดเก้า สี่จุดแปด ห้าจุดเจ็ด กำแพง โอ้ นี่มีรถด้วย รถคันน้อยๆ โอ้ ข้างในรถมีอะไรไหม เออ เป็นรถที่ใช้กระจกเขาสะท้อนกับพื้นนะครับ แล้วก็เป็นรถกลวงๆอยู่ โอเค โอ้ classic car นะครับ แล้วใครยืนอยู่ตรงนั้น คนนี้ใคร กดอะไรไม่ได้นะครับ อืม ไหนคลิกก็เป็นอะไร ย้าย อ๋อ เนี่ยเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ขวาไม่ใช่ move rotate เอ๊ะ กดย้ายยังไงนะ เดี๋ยวนะ อาร์ ยู ไอ กดคลิก move กล้องปุ๊บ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 อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กดตรงไหนนะ กดอันนี้ อ๋อ กดที่ตัวของมันเลย แล้วก็ลากวางอย่างนี้ โอเค สมมุติ อ่า ผมไม่อยากให้ใครเข้าบ้าน ผมเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ นะ อ่า เดี๋ยว หมุน หมุนยังไงวะ เดี๋ยวนะ หมุนต้อง มันไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อ หมุน อ๋อ <coughs> อ่า นี่นี่ ตั้งไว้ไม่ให้ใคร ไม่ให้ใครมา เรา โอ้โห เราย้ายรถได้ โอ้โห เรา เราย้ายรถได้นะครับ เรามีพลังในการย้ายรถนะครับ เออ ไหนไหน กลับด้านเนี่ย หรือว่าไม่ได้ รถมันใหญ่ อ่ะ จอดตรงนี้ <laughs> ประตูบ้านเนี่ย เราเอาออก ไม่ได้ อ๋อ จำเป็นต้องอยู่กับกำแพงนะครับ นี่ไง ต้องมีพื้นที่ให้มัน โอเค อ่า อ๋อ คลิกขวากลับด้าน โอเคนะครับ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว อ่า ซูมเอาออกก่อน โอเค ขอเวลา ปรับตัวกับการใช้ เครื่องมือก่อนนะครับ อืม อ่ะ คือเคยเล่นซิมแต่ก็นานมาแล้วครับ เป็นซิม ซิมสอง อ่า ก็นานมาแล้ว อ่ะ ว่าไปแล้วก็ แหม คิดถึงซิมนะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ มีเตียง มีเตียง เตียง โต๊ะ โต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้นั่งไม่มีที่พิงเหรอ เออ มีโต๊ะให้ โอเค <coughs> อ่ะ สมมุติเรา จะออกจากหน้านี้ยังไงเนี่ย เออ โอ้ นี่ปรับกลางวันกลางคืนนะครับ โอ้ โอเค คร่าวๆ อ่า รอเกมจริงออกมาก็น่าสนใจนะครับอันนี้ นี่ก็รีเซ็ต นี่ก็ย้าย โอเค back อ๋อ มาคุณต้องการจะกลับไปล็อบบี้ เซฟเกมนี้ไหม เออ save as save save ออกแล้วกัน ยังไม่ ยังไม่ save อ่า มา test มา test ของนะ นี่ก็ใช้ได้นะ เฟรมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่านะ กลับมาที่เมนูแล้ว เออ ก็ใช้ได้นะ ถ้าเกิดว่าตัวเกมจริงนะครับ มันกินสเปคอยู่แค่ช่วงนี้ ก็คิดว่าเครื่องน่าจะไหว นะครับ สังเกตจาก การ์ดจอเนี่ยก็วิ่ง แปดสิบเก้าเก้า ก็ ใช้ได้อยู่นะ อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบห้า ก็ ถือว่ายัง ไปได้อีกไกลอยู่ ยังไม่ได้เจอของที่แบบว่า อยู่ในเมืองคนเยอะๆ รถวิ่งเยอะๆ อะไรแบบนี้ ก็ การ์ดจอก็อาจจะทำงานหนักหน่อยนะครับ ส่วน ซี พี ยู ก็รู้สึกจะใช้ได้อยู่นะครับ วิ่งอยู่ราวๆนี้ เออ แรมตอนนี้ซัดไป สิบห้า กิกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้นะ อันนี้ นะครับ แรมประมาณ สามสิบสอง อ่ะ ที่อย่างที่ผมใช้อ่ะ ก็ใช้ได้นะ หรือถ้าเกิดงบไม่พอก็เป็นแรม สิบหก กิก ก็จะ เอ่อ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโปรแกรมอื่นด้วยก็จะทำงานหนักหน่อย นะครับ ดูแล้วก็ ก็น่าสนใจนะครับ เกมนี้ เออ Motion Capture เดี๋ยวนะ แล้วตัวละครที่เราสร้างอยู่ไหนวะ เราเซฟไปแล้ว โอ้เลือกห้อง โอ้ ลืมลืมเลือกพื้นหลังห้องตอนแรก โอ้โห ท้องฟ้ามีน้ำ ฟุ้ง สวยงามมากนะครับ โอ้โห ว้าว เอ๊ะ แล้วตัวละครที่เราสร้างไว้อะมันอยู่ไหนอะ ที่เรากดเซฟไปแล้วอะ <laughs> เออ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร สมมุติว่าไอ้หมอนี่เป็นผมแล้วกันนะ แล้วนี่คืออะไร motion capture motion capture sync data เฮ้ย top menu title motion capture เฮ้ย มี ไอ พี ด้วยเหรอ ลองลอง on เนี่ย Turn on motion capture แล้วไงต่อ โอ้ อืม เดี๋ยวนะ ให้เราติดตั้งผ่าน อืม Open the game install folder โอ้แปลว่าเราต้องมีไฟล์ โอ้ เดี๋ยวนะ เป็นอันนี้ motion capture พี ดี เอฟ เหรอ ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหรอเนี่ย อืม tagging อืม ของเล่นเยอะเว้ย <laughs> เออ โอเค โอเค น่าน่าสนใจเดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รอเกมจริงมา น่าจะต้องลองซื้อมาเล่นสักหน่อยแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็จะมีโหมดสร้างตัวละครกับสร้างบ้านนะครับ สองโหมดณตอนนี้ที่เปิดให้เล่นอยู่นะครับ นะ ก็โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเกมจริงออกมา รอเกมเปิดใน Steam นะครับ โอเคนะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้วเจ้าแมวอู้